ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทานรายงานว่าช่วงนี้จนถึงวันที่ 9 ตุลาคม กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศว่าอิทธิพลจากร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่งผลให้มีน้ำไหลหลากผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้นประกอบกับมีน้ำฝนน้ำท่าไหลหลากลงคลองชัยนาทป่าสักและแม่น้ำท่าจีนก่อนจะไหลรวมกับแม่น้ำสแกกรังและลำน้ำสาขาบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นในเกณฑ์ 2,700 ถึง 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทั้งนี้เพื่อลดผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยากรมชลประทานมีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่ว่างบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาชะลอน้ำไว้ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นโดยน้ำจะเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมสองฝั่งและเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและชุมชนริมน้ำนอกคันกั้นน้ำที่จังหวัดชัยนาทบริเวณอำเภอเมืองชัยนาทอำเภอวัดสิงห์อำเภอมโนรมที่จังหวัดอุทัยธานีบริเวณอำเภอเมืองอุทัยธานีจึงเตือนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวยกของขึ้นที่สูง ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและบริษัทไลน์คอมพานีประเทศไทยให้บริการ LINE Alert เพื่อแจ้งเตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติได้อย่างรวดเร็วและลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมีนโยบายส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการและเตือนภัยด้านอุตุนิยมวิทยาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยและสนับสนุนให้ประชาชนภาครัฐและเอกชนได้รับข้อมูลอุตุนิยมวิทยาและการเตือนภัยได้อย่างสะดวกรวดเร็วทันเหตุการณ์
วันนี้ก็เป็นความร่วมมืออีกเรื่องหนึ่งซึ่งวันนี้มีเทคโนโลยีก็พยายามที่เราจะทำระบบ LINE Official ให้เขาเรียกว่า LINE Alert นะครับในการเตือนภัยก็อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าไป add LINE นะชื่อว่า LINE Alert ALERT นะครับซึ่งก็จะคอยแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆผ่านระบบ LINE นะครับท่านก็จะได้คอยอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ก็ต่อไปนอกจากเป็นแจ้งเตือนข่าวทั่วไปแล้วอยากจะให้เขาลงเป็นระดับพื้นที่ด้วยนะครับถ้าเขาสามารถแยกได้ว่าพี่น้องประชาชนอยู่จังหวัด นนทบุรีอยู่จังหวัดปทุมธานีอยู่จุดนี้และตรงนี้จะมีภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ยก็ให้แจ้งเฉพาะจุดได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปนะครับแต่วันนี้จะเป็นการแจ้งข่าวภัยพิบัติในภาพรวมนะทั่วประเทศให้เราได้รับรู้นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีจะได้เตรียมตัวได้
ด้านนางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่ากรมอุตุนิยมวิทยาพยายามนำเทคโนโลยีมาใช้ในการแจ้งเตือนภัยพิบัติของประเทศซึ่งสอดรับกับพฤติกรรมการเปิดรับข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบันที่นิยมสื่อสารผ่านทางสื่อโซเชียลและแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแจ้งเตือนภัยที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศที่ทวีความรุนแรงขึ้นในปัจจุบัน ผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ